เครือข่ายที่หก โอกาสที่ห้า โอกาสในการสร้างความฝันให้เป็นจริง พ่อรวยของผมเคยพูดว่า มีคนเป็นจำนวนมากที่ไม่มีความใฝ่ฝันอะไรเลย เพราะอะไรหรอครับ ผมถาม ก็เพราะว่าความฝันเป็นสิ่งที่มีต้นทุน ท่านตอบ จุดประกายความใฝ่ฝัน คิมภรรยาของผมและตัวผมเองได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสังสรรค์ที่ผู้นำระดับสูงในธุรกิจเครือข่ายท่านหนึ่ง จัดขึ้นที่คฤหาสน์ของเขา ซึ่งมีพื้นที่ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางฟุต ในโรงรถของเขาก็มีรถจอดอยู่ถึง แปด คัน และหนึ่งในนั้นก็เป็นรถลิมูซีน นอกจากนี้ในโรงรถของเขาก็ยังมีบรรดาของเล่นของเขาเก็บอยู่ด้วย ตัวบ้านและของเล่นของเขานั้นเป็นสิ่งที่ประทับใจผมมากทีเดียว แต่สิ่งที่ประทับใจผมมากที่สุดก็คือ ชื่อถนนที่บ้านเขาตั้งอยู่เป็นชื่อสกุลของเขาเอง เมื่อผมถามว่าเขาทำอย่างไร ทางการจึงได้ตั้งชื่อถนนโดยใช้ชื่อสกุลของเขา เขาตอบว่า ง่ายมาก ผมบริจาคเงินสร้างโรงเรียนประชาบาล สร้างห้องสมุด ทางการก็เลยได้ตั้งชื่อถนนให้เป็นเกียรติกับผม คำตอบนั้นเองทำให้ผมรู้ว่า ความใฝ่ฝันของเขานั้นใหญ่กว่าของผมมาก ผมยังไม่เคยมีความฝันที่จะมีชื่อสกุลของผมเป็นชื่อถนน หรือบริจาคเงินเพื่อสร้างโรงเรียน สร้างห้องสมุดแบบนี้เลย เมื่อกลับจากบ้านของเขาในคืนวันนั้น ผมตระหนักดีว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องเพิ่มขนาดความฝันของผมสักที โอกาสที่สำคัญโอกาสหนึ่งที่ผมพบในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายที่ดีก็คือ พวกเขาเน้นถึงความสำคัญของการสร้างความฝัน ผู้นำระดับสูงที่เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมท่านนั้น ไม่ได้นำสิ่งต่างๆออกมาแสดงเพื่อที่จะอวดเรา แต่เขาและภรรยาได้พูดให้กับกลุ่มของเขาฟัง ถึงการใช้ชีวิตจากความสำเร็จของเขา เพื่อให้กำลังใจแก่พวกเรา ให้รักษาความใฝ่ฝันของเราไว้ให้ได้ ผมไม่ได้กำลังหมายถึงเกี่ยวกับบ้านหลังใหญ่ หรือของเล่นของเขา หรือแม้แต่ราคาของของเหล่านั้น แต่ผมกำลังหมายถึง การให้กำลังใจแก่ผู้อื่นให้มีความใฝ่ฝันต่างหาก ความฝันที่ถูกทำลาย จากหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูก ผมได้เล่าถึงพ่อจนของผมที่มักจะพูดเสมอว่า พ่อไม่มีเงินที่จะซื้อมันหรอก และผมก็ยังได้พูดถึงพ่อรวยของผม ที่ห้ามไม่ให้ลูกชายของท่าน และผมพูดคำเหล่านั้น แต่ท่านกลับสอนให้เราพูดว่า เราจะสามารถซื้อมันมาได้อย่างไร แทนด้วยคำพูดที่ดูธรรมดานั้น พ่อรวยบอกให้ผมรู้ว่า ความแตกต่างของมันมีมากทีเดียว ท่านพูดว่า เมื่อลูกถามตัวเองว่า ผมจะซื้อมันได้อย่างไร คำพูดนี้จะทำให้ลูกเกิดความใฝ่ฝันมากมาย พ่อรวยยังสอนผมอีกด้วยว่า ระวังคนที่จะทำลายความฝันของลูก ไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าการที่เพื่อนหรือคนรักมาทำลายความฝันของลูกด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเขา อย่างเช่นคำพูดที่ว่า หนึ่ง เธอทำไม่ได้หรอก สอง มันเสี่ยงเกินไป เธอรู้ไหมว่ามีกี่คนแล้วที่ล้มเหลว หรือสาม อย่างโง่ไปหน่อยเลยน่า เธอไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหน สี่ ถ้าเป็นความคิดที่ดี ป่านนี้คนอื่นเขาเขาไม่ทำกันหมดแล้วหรอ ห้า โอ๊ย ผมเคยทำแล้ว ผมจะบอกให้นะ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไร ผมสังเกตเห็นได้ว่า คนที่ชอบทำลายความฝันของคนอื่น มักจะเป็นพวกที่ล้มเหลวมาก่อน และเมื่อคุณกลับไปดูรูปพีระมิดของการเรียนรู้ที่ผมได้กล่าวมาแล้ว คุณก็จะเห็นได้ว่า ความใฝ่ฝันเป็นเรื่องที่มาจากการเรียนรู้ ด้านจิตวิญญาณของรูปพีระมิด ส่วนคนที่ชอบทำลายความใฝ่ฝัน มักจะเป็นพวกที่เรียนรู้มาจากด้านของอารมณ์ ทำไมความใฝ่ฝันจึงสำคัญ พ่อรวยของผมอธิบายความสำคัญของความใฝ่ฝันไว้อย่างนี้ว่า ความร่ำรวยและความสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ความสำคัญอยู่ที่ความมานะ อยู่ที่การเรียนรู้ และอยู่ที่ความพยายามอย่างเต็มที่ ที่จะพัฒนาศักยภาพที่อยู่ภายในตัวเอง จนสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่นั้นได้ต่างหาก กระบวนการที่เปลี่ยนตัวเธอเอง จนสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่นั้น กระบวนการที่จะเปลี่ยนตัวเธอเอง จนสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่นั่นแหละ ที่เป็นตัวสำคัญ คนที่ฝันเล็กก็จะปล่อยให้ชีวิตอยู่ไปวันๆแบบคนจนทั่วไป อย่างที่พ่อรวยเคยพูดไว้ว่า มันไม่ใช่ตัวบ้านหรอกที่สำคัญ ภรรยาของผมและตัวผมเอง เคยได้เป็นเจ้าของบ้านขนาดใหญ่มาก ถึงสองหลัง และผมก็เห็นด้วยว่า ขนาดของตัวบ้าน หรือการเป็นคนรวยไม่ใช่เรื่องสำคัญ ขนาดของความฝันต่างหากที่สำคัญ ตอนที่เราถังแตก เราตั้งเป้าหมายว่า ถ้าเรามีเงินสักล้านเมื่อไหร่ เราถึงจะซื้อบ้านหลังใหญ่ และเมื่อถึงวันที่ธุรกิจของเรามีกำไรมากกว่าล้านเหรียญ เราก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่หลังแรกของเรา แต่แล้วไม่นานเราก็ขายมันไป เราขายมันทิ้งไป เพราะเราต้องการที่จะบรรลุความฝันใหม่ของเรา พูดอีกในหนึ่งก็คือ การมีบ้านและการมีเงินล้านไม่ใช่ความฝัน บ้านและเงินเป็นเพียงสัญลักษณ์ของคนที่สามารถบรรลุความใฝ่ฝันเท่านั้น วันนี้เราเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่อีก และก็อีกนั่นแหละ บ้านเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความใฝ่ฝันที่เราได้บรรลุเท่านั้น บ้านหลังใหญ่ของเราไม่ใช่ความใฝ่ฝัน แต่สิ่งที่เราได้เปลี่ยนไปเป็นกระบวนการนั้นต่างหาก ที่เป็นความใฝ่ฝัน พ่อรวยพูดอย่างนี้ว่า คนที่ร่ำรวยก็เป็นเพราะว่าเขามีความฝันใหญ่ ส่วนคนที่จนก็เพราะว่าเขามีความฝันเล็ก ถ้าเธออยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็จงเริ่มเปลี่ยนที่ความฝันของเธอก่อน ตอนที่ผมถังแตกและไม่ไม่มีเงินเหลือเลย พ่อรวยของผมพูดว่า อย่ายอมให้ปัญหาการขาดเงินชั่วคราวครั้งนี้ มาทำลายความฝันของเธอได้ เพราะความใฝ่ฝันที่เธอยังมีอยู่นี่แหละ ที่จะเป็นตัวช่วยฉุดเธอไว้ในช่วงวิกฤตนี้ ท่านยังพูดต่อไปอีกว่า เรื่องการไม่มีเงินเป็นเรื่องชั่วคราว ถึงไม่ว่าเธอจะไม่มีเงิน เธอก็ยังสามารถที่จะฝันว่าเป็นคนรวยได้ เพราะความฝันนั้นไม่เห็นต้องใช้เงิน คนจำนวนมากจน เพราะว่าเขาเลิกที่จะมีความใฝ่ฝันต่างหาก ความใฝ่ฝันแบบต่างๆ สมัยที่ผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย พ่อรวยของผมอธิบายให้ฟังว่า คนช่างฝันมีอยู่ห้าแบบด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ฝันถึงแต่อดีต พ่อรวยพูดว่ามีคนหลายคนทีเดียวที่จมอยู่กับความสำเร็จสูงสุดในช่วงอดีตที่ตัวเองผ่านมา ตัวอย่างที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ก็คือตัวอย่างของอันบันดี้จากภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่อง Married with Children เป็นตัวอย่างของคนที่อยู่กับอดีต ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ชื่ออันบันดี้ผู้ซึ่งมีชีวิตอยู่กับความใฝ่ฝันในอดีตที่เคยรุ่งโรจน์สมัยที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายและเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่สามารถทำคะแนนได้ถึงสี่ทัชดาวน์ภายในเกมเดียว พ่อรวยมักจะพูดว่าจุดจบของคนก็คือการอยู่กับความฝันในอดีต เขาจะมีชีวิตชีวากลับคืนมาอีกก็ต่อเมื่อเขาได้สร้างความใฝ่ฝันใหม่ๆขึ้นมาเท่านั้น ไม่ใช่เพียงแต่ว่าพวกอดีตนักฟุตบอลดาวรุ่งเท่านั้นที่มีชีวิตอยู่แต่กับอดีต ยังมีอีกหลายๆคนอีกมากมาย อาทิเช่น พวกผู้คนที่เคยเป็นอดีตนักเรียนเรียนดี อดีตนักเรียนห้องคิงห้องควีน คนที่เรียนจบมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง หรือแม้แต่คนที่เคยได้รับความชื่นชมในอดีต สมัยที่รับราชการทหาร คนเหล่านี้คือคนที่จมอยู่กับอดีต สมัยเคยรุ่งโรจน์ที่สุด สอง พวกที่ฝันแต่เรื่องเล็กๆ พ่อรวยพูดว่าคนพวกนี้จะฝันเพียงแต่เรื่องเล็กๆ เพราะเขาต้องการความมั่นใจว่าเขาทำได้ แต่ปัญหาของคนพวกนี้ก็คือ ไม่ว่ามันเป็นความฝันเล็กๆ เป็นความฝันที่เขารู้ว่าเขาทำได้ แต่เขาก็ยังไม่เคยทำมันสำเร็จเสียที ทีแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจคนพวกนี้สักเท่าไหร่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้พบกับชายคนหนึ่งและถามเขาว่า ถ้าคุณมีเงินมากเท่าที่คุณต้องการแล้ว คุณคิดว่าคุณอยากจะไปไหนมากที่สุด คำตอบของเขาก็คือ ผมจะบินไปเยี่ยมน้องสาวผมที่แคลิฟอร์เนีย ผมอยากพบเธอมาก เพราะผมไม่ได้พบเธอมาเกือบสิบสี่ปีแล้ว โดยเฉพาะก่อนที่ลูกๆของเธอจะโตไปกว่านี้ นี่แหละคือความใฝ่ฝันของผม ผมก็พูดต่อไปว่า เรื่องนี้ก็คงใช้เงินแค่เพียงห้าร้อยเหรียญเท่านั้นไม่ใช่หรอ ทำไมคุณไม่ ทำไมคุณไม่ทำวันนี้เสียเลยล่ะ โอ้โห ผมก็อยากจะทำหรอกนะ แต่คงไม่ใช่วันนี้ ช่วงนี้ผมยุ่งมาก เมื่อได้พูดคุยกับคนเหล่านี้แต่ละคนแล้ว ผมจึงเริ่มตระหนักว่า คนช่างฝันประเภทนี้ เป็นพวกที่ธรรมดากว่าที่ผมเข้าใจเสียอีก พวกเขาจะอยู่กับความใฝ่ฝันที่เขาเองก็รู้ดีว่า เขาสามารถทำได้ แต่มันดูเหมือนกับว่า พวกเขาไม่ได้กำลังพยายามที่จะทำมันเลย ในที่สุดสักวันหนึ่ง คุณก็คงจะได้ยินเขาพูดว่า ถ้าผมทำจริงๆ ผมก็คงทำได้ไปตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำจริงๆต่างหาก พ่อรวยของผมพูดว่า คนช่างฝันประเภทนี้ เป็นพวกที่อันตรายที่สุด พวกเขาเหมือนเต่าที่กินอิ่มแล้ว หลบตัวอยู่ในกระดองของมัน ถ้าเธอไปเคาะกระดองแหย่เมื่อไหร่ มันก็จะโถมใส่และกัดเธอ คนพวกนี้ส่วนใหญ่แล้ว ก็คงจะไม่ก้าวไปไหน เพราะนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาพอใจอยู่แล้ว สาม พวกที่ได้บรรลุความใฝ่ฝันแล้ว และก็หยุดฝันต่อ เพื่อนคนหนึ่งของผมเคยพูดว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นหมอ แล้วผมก็ได้เป็นหมอตามที่ตั้งใจไว้ แต่ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกเบื่อ และรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้อีก นี่เป็นตัวอย่างของคนที่ได้บรรลุความใฝ่ฝันแล้ว และก็ยังอยู่กับความใฝ่ฝันนั้นเป็นเวลานาน ความเบื่อมักจะเป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่า ถึงเวลาสำหรับความฝันใหม่ๆ พ่อรวยของผมมักจะพูดว่า คนส่วนใหญ่ได้มีอาชีพเหมือนกับที่เขาใฝ่ฝันไว้ตอนที่อยู่มัธยมปลาย แต่ปัญหาก็คือว่า พวกเขาเรียนจบมัธยมปลายไปตั้งหลายปีแล้ว ตอนนี้มันถึงเวลาสำหรับความใฝ่ฝันและการผจญภัยใหม่ๆได้แล้ว สี่ พวกที่ชอบฝันใหญ่ แต่ไม่เคยวางแผนที่จะทำอย่างจริงจังเสียที ดังนั้นพวกนี้ก็ไม่ได้บรรลุอะไรเลยเช่นกัน พวกเราล้วนแต่มีเพื่อนประเภทนี้ด้วยกันทั้งนั้น พวกเขามักที่จะพูดว่า ผมจะเล่าแผนงานใหม่ให้คุณฟัง มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่ผมเพิ่งคิดได้ หรือไม่ก็พูดว่า ครั้งนี้จะต้องไม่เหมือนเดิมอีกแน่ หรือมันเป็นความคิดที่เพิ่งผลิตออกมา หรือผมจะทำงานหนักขึ้น เพื่อจะได้มีเงินมากพอสำหรับค่าใช้จ่าย และเหลือไว้สำหรับไปลงทุนอะไรสักอย่าง หรือว่า ผมเพิ่งเคยได้ยินมาว่า บริษัทใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเริ่มดำเนินกิจการในเมือง ต้องการคนที่มีคุณสมบัติแบบผมอยู่พอดี ครั้งนี้แหละ ผมจะต้องรุ่งแน่ๆ พ่อรวยของผมพูดว่า มีน้อยคนมากที่จะบรรลุความใฝ่ฝันของเขาตามลำพัง คนประเภทนี้ เมื่อมีความใฝ่ฝันแล้ว สิ่งที่เขาต้องทำก็คือ วางแผนงาน และหาเพื่อนร่วมทีมที่สามารถที่จะช่วยเขาสร้างความฝันให้เป็นจริงได้ ห้า พวกที่มีความใฝ่ฝันที่ใหญ่ และเมื่อบรรลุความใฝ่ฝันของเขาแล้ว เขาก็จะเดินหน้าต่อไปเพื่อความใฝ่ฝันที่ใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีก ผมคิดว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็คงอยากที่จะเป็นคนประเภทนี้ ผมเองก็เช่นกัน เมื่อเข้ามาศึกษาธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย เรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกดีที่สุดก็คือ ผมพบว่าตัวผมเองมีความใฝ่ฝันที่ใหญ่ขึ้น ธุรกิจนี้จะสนับสนุนให้ผู้คนคิดใหญ่และลงมือทำมันให้สำเร็จ ขณะที่ธุรกิจแบบเดิมทั่วไปนั้น เจ้านายของคุณมักจะไม่ต้องการเห็นคุณมีความฝันเป็นส่วนตัว บ่อยครั้งทีเดียวที่ผมได้พบว่าความใฝ่ฝันของหลายคนถูกทำลายไปจากธุรกิจที่เขาเขาทำงานอยู่ ผมสนับสนุนธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย เพราะว่าธุรกิจประเภทนี้เกิดขึ้นจากการกระตุ้นให้คนมีความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ และสนับสนุนคนเหล่านั้นสร้างความฝันของพวกเขาให้เป็นจริงขึ้นมา ถ้าคุณเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ และเป็นคนที่รักจะช่วยเหลือคนอื่น ให้บรรลุความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย คือธุรกิจสำหรับคุณอย่างแน่นอน ธุรกิจสำหรับที่คนต้องการช่วยเหลือผู้อื่น สร้างความฝันของเขาให้เป็นจริง ซึ่งเป็นโอกาสที่คุ้มค่าที่จะทุ่มเท